เรากำลังไปที่ไหนครับวันนี้ครับ
Xin chào Xin chào ลองทายซิว่าที่ไหน
ไม่เหรอเนี่ย
Xin chào
อ๋อ
ไปเที่ยวกันเถอะทุกคนไปเที่ยวกันไปเที่ยวกัน
รอเช็คอินอยู่นะครับตอนนี้ โอ้ลืมถามลืมบอกไปว่าเที่ยวบินที่เรานั่งวันนี้เป็นเที่ยวบินตอนช่วงเย็นนะ
ใช่แล้วตอนประมาณทุ่มครึ่งจะไปถึงที่นู่นประมาณ3
ทุ่มครึ่ง
ทุ่มกว่าๆ3 ทุ่มครึ่ง
ประมาณนั้นนะ3 ทุ่มเจอกันที่เวียดนาม
ใช่แล้ว
แล้วก็ไปถึงนู่นก็แผนการก็คือหาที่พักแล้วก็ไปกิน ตีนไก่ย่างกัน
ใช่แล้วตีนไก่ย่างกับเบียร์ไซง่อน
เราเตรียมตัวเดินทางนะครับ ตอนนี้กรอกข้อมูลบัตรขาเข้าขาออกของตม.ไทยเรียบร้อย
ฮะ อะไรนะเข้าได้แค่ขาเหรอแล้วตัวหัวจะทำยังไงอ่ะ
ทำไมเราต้องไปลงเครื่องที่โฮจิมินห์ครับทริปนี้จะไปไหนกันบ้าง
เราวัตถุประสงค์หลักของเราก็คือมีอยู่สองเมืองคือที่ดาลัดกับหมุยเน่แต่ว่า โฮจิมินห์เนี่ยเอาเป็นว่าไม่เป็นแค่จุดพักแล้วกันเนาะ แต่ว่าเป็นจุดพักที่ก็มีความสำคัญเหมือนกันเพราะว่า วันแรกเราจะพักที่โฮจิมินห์1 คืนเพื่อที่เช้าเราจะต่อรถไปที่หมุยเน่แล้วก็ไปที่ดาลัด
จริงๆหลักๆที่เราอยากไปเนี่ย ดาลัด
ดาลัด
เราวางแผนจะไปอยู่พักอยู่ที่ดาลัดในประมาณสัก4 คืนป่ะ
สาม ใช่
4 คืนเลยนะสำหรับการเดินทาง7 วันนะครับแล้วก็แต่ว่าเส้นทางกว่าจะไปถึงดาลัดเนี่ยพอดีมันไม่มีบินตรงจากเมืองไทยไปที่ดาลัดเราก็เลยต้องลงเครื่องที่โฮจิมินห์ก่อนแล้วค่อยต่อรถไปที่ดาลัดหรือต่อเครื่องนะครับแต่พอดีการเดินทางช่วงแรกเนี่ยเราจะใช้รถบัสก่อนแล้วพอขากลับเราก็นั่งเครื่องจากดาลัดกลับเข้ามาโฮจิมินห์
ใช่ ใช่
แล้วก็จะแวะหมุยเน่ระหว่างทางก่อนขึ้นดาลัดเท่านั้นเองนิดหนึ่งแต่หลักๆเนี่ยก็คือจะพาทุกคนไปดู เมืองดาลัดจริงๆเราไปเที่ยวที่นี่มาแล้วกี่ครั้งเนี่ยครั้งนี้
ครั้งนี้
3ป่ะ
ครั้งนี้น่าจะครั้งที่สามหรือสี่ไม่แน่ใจ
ครั้งที่3 หรือครั้งที่
จำไม่ได้
4 ครั้งที่ 3
สาม
สาม
ครั้งที่สาม
ใช่ครั้งที่3ไปมาแล้ว2ครั้งครั้งนี้ครั้งที่3คือชอบเมืองนี้มากยังไม่ได้รีวิวแบบเต็มๆสักทีนะแต่ครั้งนี้
各位乘客请注意，这是要是前往广州，广州的第530，
สัญญาเลย <laughs> จะรีวิวให้เต็มๆเลยโอเค
สัญญา
第530的最后一次。
ชัวร์ นี่ครับทริปนี้เดินทางกับ
บันทิน
ยูทูบเบอร์อีกคนหนึ่งนะครับ จากฟิลไทยนะครับ
Channel ฟิลไทยนะครับ FEELTHAI นะครับอย่าลืม
ขายของหน่อย ขายของขายของ
กดสมัครสมาชิกนะครับ ฝากร้านด้วย
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ
ใช่ ใช่ครับ
ช่วยขายของ
ขอบอกว่า Channel ฟิลไทยนี่เป็นเซียนเวียดนามเลยทีเดียวนะครับ พูดภาษาเวียดนามได้ด้วยเขาบอก สุด
เครื่องไปรษณีย์ไทย
ฮะ อะไรนะ
เครื่องไปรษณีย์ไทย
อ่า ของเราเบอร์7นะครับ
เครื่องยังไม่ทันจะขึ้นเลยค่ะ พี่บอยหลับไปแล้ว จากกรุงเทพไปที่โฮจิมินห์นี่แค่ประมาณชั่วโมงครึ่งเองนะ แต่พี่บอยชิงหลับไปตั้งแต่เครื่องยังไม่ทันขึ้นเลย
บอกว่า มันง่วงไหม ก็สำหรับการเดินทางนะครับ เราเดินทางจากกรุงเทพนะครับ ที่ดอนเมืองไปถึงโฮจิมินห์นะใช้เวลา 1 ชั่วโมงครึ่งโดยประมาณนะฮะ ถึงแล้วครับ เวียดนาม
ศีรษะของท่านจะดับลง หลังจากเครื่องบินจอดสนิทโปรดใช้ความระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะและตรวจนับสิ่งของของท่านให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงจากเครื่องค่ะ ในนามของสายการบินแอร์เอเชีย กัปตันสุภเลิกษ์นักบินผู้ช่วยพิสูจน์พร้อมทางพนักงานต้อนรับทุกคน ขอขอบพระคุณ
ถึงแล้วครับเวียดนาม ท่าอากาศยานโฮจิมินห์
ชื่อท่าอากาศยานว่า เมื่อกี้เขาเรียกว่า ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า เทินเซินยัต เมื่อกี้เนี่ย เราจะต้องไปกระเป๋าก่อนหรือไปตมก่อน
เออ ไม่รู้แฮะ เฮ้ย ต้องตอมอก่อนสิแล้วค่อยเอากระเป๋า ลงแล้วนะ ทำพี่งงเลย อันนี้ถึงท่าอากาศยาน โฮจิมินห์นะครับ ดูนี่ ให้ดูวิว จะเห็นว่าเรามาถึงตอนกลางคืนนะครับ คือดึกแล้วตอนนี้ประมาณอีก
3 ทุ่ม
5 นาที 3 ทุ่ม แล้วก็เดี๋ยวเราจะคงจะต้องนั่งแท็กซี่ เข้าเมืองเพราะว่า รถบัสน่าจะหมดแล้ว
ใช่
คงต้องใช้แท็กซี่
ที่จริงถ้าสมมติว่าเพื่อนๆที่แบบมาถึงที่นี่ไวแล้วแบบ ไม่อยากขึ้นแท็กซี่ก็มันจะมีรถ นั่งไปที่
เป็นรถบัส
ใช่เป็นรถบัสนั่งไปที่ฟาร์มหมู
รถเมล์อะไรแต่ว่าตอนนี้คงจะ หมดเที่ยวไปแล้วนะครับ
ใช่
เอาละครับ ออกจากสนามบินกันดีกว่า โอ้ตรงนี้มีขายซิมการ์ดด้วย
ใช่แต่ว่าเราจะไปซื้อข้างนอก
150,000 ดอง 180,000 unlimited 1 เดือน โอ้มีคนมารอรับเต็มเลย
เขามารอรับเราเหรอ
จอย <laughs> นี่
มารอรับเหมือนกันแต่ไม่ได้รอรับเรา
บรรยากาศที่สนามบินโฮจิมินห์นะครับ โอ้อยากออกมาอย่างกับเป็นดาราเลยอ่ะมีคนมารอรับเพียบเลย
รถเมล์ยังไม่หมดเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เฮ้ยรถเมล์ยังมีอยู่
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
โอ้
เดี๋ยวไปขึ้นรถเมล์ครับไปที่เจอเบนถันหรือว่าตลาดเบนถันนะ รถเมล์ให้หน่อย
เดี๋ยวเราจะนั่งรถเมล์ไปนะครับพอดียังเห็นว่ามีรถเมล์อยู่นะครับตอนนี้ สามทุ่ม 20 นาทีนะครับออกจากสนามบิน นะ โอเค ให้น้องจอยช่วย ถือกระเป๋าก่อน โอ้
รถไปแล้วรถไปแล้ว
การข้ามถนนที่นี่ อ๋อ ไป1 คันแล้ว เฮ้ยล่วง กระเป๋าล่วง โอเค ไปครับเดี๋ยวเราขนกระเป๋าขึ้นไปอันนี้แหละ109ไปครับ
ใครที่ไม่เคยนั่งรถเมล์เวียดนามนะครับ เดี๋ยวพาชมและรีวิวการนั่งรถเมล์เวียดนามไปด้วยเลยแล้วกันนะฮะ
โอเค
บนรถเมล์นี่เขาก็มีกระเป๋ารถเมล์เหมือนกันนะครับ คอยเก็บตั๋วแล้วก็เราก็จ่ายเงินให้เขาแล้วเขาจะให้ตั๋ว
ที่
20,000ต่อคน
เจอเบนถัน
โอเค นั่นแบงค์100,000ใช่ไหม
ใช่สามคน
โอเค
สองก็เซ็งมาละ ทั้งหมดก็
ก็ขึ้นมาบนรถเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้ค่าเป็นแสนเลย
นะ ก็
อ๋อก็จะให้ตั๋วต่อคนต่อใบเลยนะ
ใช่
โอเค thank you
ก็เป็นรถเมล์
ตั๋วราคา 20,000 นะครับ ticket
พี่จิ๊บจ่ายแล้วเหรอ
ยัง
อ๋อแต่ได้ตั๋วแล้วใช่ปะ
ไม่จ่าย มันต้องกลับบ้านไง
ฮะ
ต้องกลับบ้านไง
เดี๋ยวเขาทอน
บอกเขาว่าทั้งหมด3 คน
เอิญ
ก็
กำเอิญ
การรีวิวนะครับ
cảm ơn
กำเอิญแปลว่า
แปลว่า
thank you
ที่พอดี ก็
เดี๋ยวเราจะไปลงแถวตลาดบินทันนะครับ เป็นตลาดที่ อยู่ติดกับย่านแบบพวกแบ็คแพ็คเขานอนกันนะครับฟาร์มหูเหล่าฮะ
เราเพิ่งเคยนั่งรถนี้เป็นครั้งแรกนะ เพราะว่ามาครั้งก่อนอะเอนจอยนั่งรถอีกแบบหนึ่งมันจะเป็นรถแบบว่าไม่เป็นแอร์แล้วก็แน่นๆกว่านี้เยอะเลย
โอ้เราได้เห็นบรรยากาศมอเตอร์ไซค์เยอะๆแล้วแหละ
อันนั้นราคา 6,000แต่ว่าอันนี้ราคา20,000
ก็สำหรับรถเมล์สายนี้นะเขาหมดตอนเที่ยงคืนครึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ถ้ามาดึกๆแบบนี้ก็ยังพอมีรถเมล์ให้เราเข้าไปที่ฟาร์มมูเหลาได้ นี่ดูเส้นทางรถเมล์สายนี้กันหน่อยนะครับ109นะครับ จาก airport นะครับเราจะตรงไปที่ฟาร์มหูเหลาก็มาสุดที่นี่เลย แล้วก็ไปผ่านฟาร์มหูเหลาไปสุดที่23 9ปาร์ค แล้วก็รถเมล์คันนี้มีฟรี Wi-Fi ด้วยสุดยอดเลย ฟรี Wi-Fi บนรถเมล์นี้ต้องขอบอกนะครับว่าลองใช้แล้วนะใช้ได้จริงๆด้วยนะ ก็ด้านขวามือนะครับเราจะเห็นตลาดบินถันแล้วนะครับก็หลายคนมาลงตรงนี้นะครับชาวต่างชาติหลายคนลงตรงนี้แล้วก็เดินหาที่พักละแวกนี้เดี๋ยวผมเลยไปอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าฟาร์มหูเหลาต้องเดินเลยจากตลาดบินถันไปอีกเล็กน้อยนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวลง ไปหน้า
หิว
อะไรอยู่แล้วเหรอ
ปวดฉี่ด้วย
เอาวะครับ
ปวดฉี่เข้าใจไหม
ถึงแล้วครับ คันนี้บริการดีมากเลยให้ที่นั่งเราถ่ายรูปด้วยสุดยอด
นี่ก็กำลังจะลงนะครับ
มี Wi-Fi ด้วยนะครับ ไป โอเค ลง เนี่ยรถบัส109นะครับ อ๋อนี่เราอยู่ตรงสวนสาธารณะตรงกลางนี่นะจำได้แล้ว
ใช่สวนสาธารณะอยู่
เราต้องข้ามไปฝั่งนู้น
เมื่อกี้ผ่านมา
นี่ไง ไป ข้ามถนนกันดีกว่า โหไม่ได้มานานมี shopping mall market ตรงนี้ด้วยครับ
เออใช่ไม่ได้มานาน
<laughs> ไป ข้ามทางม้าลาย
มีม้าลายด้วยเหรอ
<laughs> หมายถึงถนนอ่ะมีทางม้าลาย
ชินทัวริสน่าจะอยู่ข้างหน้า
อ๋อเราแวะชินทัวริสก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ เราจะแวะที่ชินทัวริสก่อนเพื่อที่จะซื้อตั๋วสำหรับวันพรุ่งนี้
ถึงชินทัวริสแล้ว อันนี้แหละตัวที่ใช้ประจำนะครับชินทัวริส
นี่ไงคะ
โฮจิมินห์ to ดาลัด
8 โมง
มีเที่ยว8เฮ้ยนั่นพนมเปญ
เอ้ย
ดาลัด to ดาลัด
7:30
7:30
แต่นี่มันหมุยนี้อ่ะ
กลับเที่ยง นั่นเขานั่นไงอยู่ข้างบนนี่ครับ
อ๋อ เราไม่ได้ไปดาลัดเราไปหมุยเน
<laughs> อ๋อเราไปห่มุยเน่ เราไปหมุยเน่ก่อนก็คือมี7 โมงบ่าย 2 แล้วก็ 8แล้วก็2
7 โมง 8 โมง
ทุ่ม
เออบ่าย 2
ใช่
ต้องไป7 โมงอ่ะ
มีรถตรงไปดาลัดด้วยแต่ว่าเรากะว่าจะแวะกลางทางก่อน ก็คือแวะที่หมุยเน่
ต้องตื่นเช้ากว่าเดิมอีกนะเนี่ย
กี่โมงตกลง7
7 โมงไงเพราะว่าตอนแรกดูในเว็บมา7:30
โอ้ นี่ครับ ชินทัวริสนะครับ คนละ 119,000 นะ
เนี่ยค่ะ Enjoy เข้ามาถึงเสร็จปุ๊บก็เลือกเที่ยวที่จะไป ตอนแรกว่าจะไปตอนเช้าแต่ว่ารอบเช้ามันไม่มีหน้าต่างอ่ะก็เลยเปลี่ยนเป็นรอบบ่าย 2ก็ดีเหมือนกันจะได้ไม่ต้องตื่นเช้า
ก็คือเราซื้อจุดหนึ่งแล้วเราก็มาจ่ายตังค์ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ตอนจุดแรกคือเราเลือก
ราคาเท่าไหร่
ที่นั่ง ราคาคนละแสนกว่าๆจำไม่ได้แต่ว่า3 คน 357,000 ดอก
ได้ตั๋วมาแล้วครับ
ได้แล้วเรียบร้อย
สำหรับ3 คนนะครับ
ใช่ สำหรับ3 คน
พรุ่งนี้ตอนบ่าย 2
ใช่ บ่าย 2
โอเคเราเลือกที่นั่งไว้แล้วด้วย 28 32 36 ริมหน้าต่าง
ใช่28 3 3 ติดหน้าต่าง
ชั้นบน โอเค ว่า
ฮะเขารู้ได้ไงว่าเราเป็นคนไทย
อ่าใช่
ได้แล้วไปต่อไปหาที่พัก
ไป แล้วก็หาที่กิน นี่คือโรงแรมที่เราพักคืนนี้นะครับ117,000 350,000ต่อคืนอ่ะ
350,000
3 คน
3 คน
มีลิฟต์
ชั้นอะไรอ่ะ
ตกใจเมื่อกี้เห็นชั้น4คิดว่า เราต้องเดินขึ้น
โอ้โหแล้วเข้า เอาแล้วครับถึงแล้วห้องพัก เปิดไฟ ไม่ได้ไม่มีคีย์การ์ดหรือเปล่า
ใช่
ต้องใช้ไหม
เหมือนต้องใช้คีย์การ์ด
ไม่ติด
หรือว่าต้องกดสวิตช์
โอเคห้องพักของเราครับมาถึงแล้ว อ๋อเป็นเล็กๆแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้มีทีวี แล้วก็ห้องน้ำครับห้องน้ำเป็นแบบนี้
ไม่มีหมอน ไม่มีหมอน
อ๋อ
หมอนมีใบเดียว
อยากให้เข้ามาเจอ
ไปครับ
ห้องพักของเราคืนแรกนะคะราคา 350,000 ดอง ก็คิดเป็นเงินไทยประมาณ550กว่าบาท สามคน
ก็ไม่แพงหรอก
ใช่ไม่แพง
แต่ว่าเตียงเรานิดเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ
ถึงจะนอน3คนแต่ว่า เตียงนี้เราต้องนอน2คนครับ
สวีท สวีท <laughs> เดี๋ยววันนี้นะคะ Enjoy กับพี่บอยจะพาไปกินตีนไก่ย่าง
ทำไมต้องกินร้านนี้ครับ
เพราะว่าร้านนี้มาครั้งที่แล้วกินแล้วติดใจอร่อยมากเดี๋ยวรอบนี้จัดรีวิวแบบเต็มๆให้เลย
<laughs> ย่างขนาดนี้ โอ้โห เสร็จแล้ว โอ้ very good thank you นี่ครับมาแล้ว ตีนไก่มาอีกสี่แล้วโอ้ ว้าวมาแล้วครับ รสชาติเป็นไงครับงอนล้ำ
งอนล้ำงอนล้ำ
งอนล้ำนี่ไม่ได้แปลว่างอนนะครับ
ไม่งอนค่ะแต่ว่า
แต่ ภาษาเวียดนาม
อร่อยมากงอนล้ำแปลว่าอร่อยมากงอนแปลว่าอร่อยล้ำแปลว่ามากอร่อยล้ำแปลว่าอร่อยมาก
และเมนูที่เราจะ present proud to present สั่งมาแล้ว2จานก็คือ ตีนไก่ย่าง
ก่อนหน้านี้สั่งมา3นี่สั่งมาอีก2
2นี่หมายถึง2ชุดนะครับก็คือ4ตีนนั่นเอง
ใช่ชุดหนึ่งมันจะมีอย่างเงี้ย ราคา 15,000 ดอง โอ้ร้อน
ร้อนนะ
ใช่ค่ะ พอเขาย่างให้เราสดๆเลย
แวะซื้อ แอปเปิลนะครับลูกใหญ่มากเลยอ่ะ ซื้อมาลูกหนึ่งนะครับ50,000 ดอง ซื้อมาแล้วครับนี่
ก่อนนี้เป็นวันแรกของการเดินทางนะครับสำหรับsadoodta Diary สำหรับทริปเที่ยวเวียดนามนะครับไปเมืองโฮจิมินห์ มุยเน่และก็ดาลัดนะครับการเดินทางยังแค่วันแรกนะครับเดี๋ยวเรายังเดินทางต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เราจะเดินทางไปกันที่เมืองมุยเน่นะครับเมืองที่มีทะเลทรายสวยๆมีทะเลสวยนะครับ เดี๋ยวไปเที่ยวกันนะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับกด subscribe ช่องท่องเที่ยวสะดุดตาด้วยนะครับสำหรับsadoodta Daily นะครับเราจะออกอากาศทุกวันพุธนะครับ 1 ทุ่มเจอกันครับ